มีคน inbox มาหานัดเยอะมาก พี่นัทพี่นัททำขนมหรือว่าของกินเล่นให้ดูบ้างได้ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนพี่ ขอแบบไม่อ้วนนะครับดูซะด้วย
เราก็ตามใจคน
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ได้ครับ เดี๋ยวพี่จะพยายามทำให้ มาถึงก็ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยใส่เกลือเล็กน้อย ตามด้วยมันฝรั่งนะครับ เอาลงไปต้มได้เลยนัทใช้ทั้งหมด 2 ลูกครับ มันฝรั่งต้องต้มให้สุกทั้งลูกเลยนะ เพราะว่าเวลาบดเนี่ยจะได้บดง่ายครับ เสร็จแล้วก็นำมาผ่าให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้บดง่ายขึ้นครับ บดให้ละเอียดเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นเนี่ยก็น่าจะใช้ได้ ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ หรือว่าถ้าใครใช้มือบีบเนี่ยก็ได้ แต่ว่าระวังร้อนนะ พอทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นรูปกันเลยครับ ใครจะขึ้นเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่เลยครับ วงกลมสามเหลี่ยมดาวตามใจชอบเลย วันนี้นัทใช้หม้อทอดของ simplus ครับ เพราะว่าใช้งานง่ายราคาไม่แพง และที่สำคัญนะครับ simplus เนี่ยถ้าพังไม่ต้องรอซ่อมครับ เขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย แถมยังมีรับประกันนานถึง 1 ปี ชีวิตดีๆ ใช้งานง่าย ราคาไม่แพงครับ เสร็จแล้วก็นำใส่หม้อทอดได้เลยครับ นัททอดด้วยไฟ 180 องศา ด้านละ 10 นาทีครับ ทอดทั้ง 2 ด้านนะครับ อย่าลืมนำออกมาพลิกกลับด้านด้วย จะบอกว่าตอนอยู่ในหม้อทอดเนี่ยมันหอมมาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลย จะบอกว่าเมนูนี้นะทำครั้งแรกเหมือนกันครับ ที่สำคัญคือมันอร่อยเกินคาดมาก ผิวข้างนอกมันจะมีความกรอบๆแต่ข้างในมันจะมีความเป็นครีมๆแบบนี้อะจะจิ้มกับซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกเนี่ยก็แล้วแต่เลยครับ บอกเลยว่าดีทั้งคู่